ต่ำเนี่ยไอ้แชมป์
เฮ้ย
มึงหมายถึงอะไรต่ำ
ก็ตัวมึงอะ
โอ้โห ปวดใจ
มึงจะสู้กูป่ะนี่
ปากนี้ จะตู้ด้วย
คนอย่างมึงนี่กูก็ต้องใช้มีดมึงก็สู้กูก็ได้
โอ้โห
ไหนตา
ปากดีนักนะหมันไส้มากด้วยแล้ววันนี้เดี๋ยวไอ้แชมป์เนี่ยจะฟันปากพระเอกน้องเอสสักทีนึงไอ้เฮ้ย
เข้ามา
อยู่ในนี้นะแม่คะ
เฮ้ย
ไหนตา
เอาแล้วครับ เฮ้ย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 
มึง
ของดีกันนะพระหญิง
มึงทำได้บ่
โอ้โหผมว่าแล้วทำไมรางวัลมันเยอะ
ทำได้บ่
อะไรนะ
ทำแบบกูได้บ่
เสียใจด้วยน้องเอสแชมป์ไม่ทำเพราะผมเป็นเจ้าวันนี้
โอ้ยเป็นเจ้าทำบ่ได้
ทำไม่ได้
ทำบ่ได้ก็เข้ามา
อาย
มึงกูจะฆ่ามึงมา
พอได้แล้วแม่คะเจ้าพี่
เฮ้ยเอาแล้วครับแชมป์อายทำไม่ได้
อยู่นี้นะแม่คะ
เฮ้ยเอ้ย โอ้โหเฮ้ยลืมตัวไปเลย
ไอ้แชมป์ ไอ้แชมป์ไอ้แชมป์แหมบ้านมีควงด้วย มึงนี่มันลายนัก เข้ามา
เอาเฮ้ย
เจ้าพี่แม่คะอย่ามีเรื่องกันเลยขอร้อง
น้องเอสเฮ้ย
เข้ามา
เจ้าพี่อยู่ในนี้นะแม่คะ มันจะแบบนี้
และแล้วเฮ้ย
โอ้โห อย่าทำคอย
อย่าทำค่อยนะอย่าทำค่อยเลย
ไม่ใช่ของเล่นนะเอ๊ะ
ไอ้แชมป์
อะไร
กูไม่เห็นมีแหวนเพชรเลยวะ
มันไม่ใช่นิ้ว
อ๋อ พอถึงที่กูบ้างมึงลอง
เฮ้ย
มึงนี่มันลายหนักคนอย่างมึงนี่นะ เจอผู้น้อยได้ค่ากว่าก็ได้
ไหนตา
เจอไปรังแกเมื่อนี่มึงมาเจอกูนี่โชคดีหลายถ้ามึงไปเจอคนอื่นนี่ป่านนี้มึงตายไปแล้ว
ไหนตา
จะทำอะไรกู
มึงเจอกูนะกูจะสั่งสอนมึงให้จำยามใดที่มึงส่องกระจก นึกถึงหน้ากูไว้
เฮ้ย
นี่อย่าไปทำแบบนี้กับใครก็อีกจำไว้
จะทำอะไรกู
ตายา
แม่พนาย
เฮ้ยโดยก็ได้
นี่ล่อเลียนลาวบนนี่
บอกบอกบอกจ้า ไม่ได้ล้อเลียน
เจอนายนานนี่บ่อยากเจอเลย
ไม่ชอบ
ไม่ชอบไอ้นานด้วยเหรอ ได้เพราะเป็นหยังแม่พนายแม่พนายจำไว้นะ วันใดที่แม่พนายมีความสุขสุขให้หลายๆก็ต้องนึกถึงไอ้นานถ้าเมื่อใดแม่พนายมีความทุกข์ไอ้นานผู้นี้จะมาให้แม่พนายเบื้องหน้าเป็นคนแรกค่อยไปเด้อ
แล้วมาเปย์ใหม่นะ
ได้ดิจ้าน้อง
ฝากไว้ก่อนนะมึง
ดีนะไม่เป็นอะไร
น้องหญิง เมื่อสักครู่นี้เจ้าก็เห็นไม่ใช่เหรอ ว่าไอ้หนานอินตา มันก็จะทำร้ายพี่แล้วทำไมเจ้า ไม่คิดจะช่วยพี่นะน้อง
ก็เจ้าพี่ไปรังแกเขาก่อนสมควรแล้วไหมคะที่เจ้าพี่ต้องโดนแบบนี้
อืม น้องหญิงเจ้ากล้าพูดแบบนี้กับพี่งั้นเหรอก็ดี วันนี้พี่จะบอกอะไรให้เจ้ารู้ว่าพี่ทัศยุ
เจ้าพี่
แอบรักเจ้ามานาน
เดี๋ยวนี้ได้ไหมคะ
แล้วพี่ จะเอาเจ้ามาเป็นเมียของพี่
เอา รถทะเบียนแปดกไก่ขอไข่